Hi Hi สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ค่ะ วันนี้เพจจะมา makeup เป็นนาอิบนะคะ skin ทองกันนั่นเองแล้วจะมีคลิปแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปอะไรเดี๋ยวคิดไว้แล้วว่ามันต้องมีคลิปหนึ่งแน่ๆเอาค่ะก็วันนี้เดี๋ยวไปใส่คอนแทคเลนส์กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวคอนแทคเลนส์นะคะ ที่เราจะใช้กันในวันนี้ อันนี้เราซื้อมาเป็นคอนแทคเลนส์ธรรมดานะคะ เฮ้ยแก มันชัดกว่าที่ฉันคิดเยอะเลยเว้ยแต่มันไม่มีค่าสายตานะคะ เพอาจจะบอกว่าบางทีกล้องอาจจะเบลอแล้วเพก็ไม่ได้ปรับแสงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลงเป็นบำรุงกันเลยนะคะ ในวันนี้อย่างล่าสุดนะคะ น้องๆอาจจะเห็นแล้วว่าเพมีบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีเฟซมักเกิลนะคะเอาจริงๆว่าในส่วนนี้คือเพสร้างมาเพราะว่าบางทีเพไม่อยากจะลงรูปตัวเองแบบรูปแบบว่าไปเที่ยวหรือว่ารูปชีวิตประจำวันใน Facebook cosplay นะคะ ลงเป็นรองพื้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าคนที่ติดตามใน Facebook จังส่วนใหญ่อะจะเป็นคนที่แบบว่าติดตามงานคอสเราอะเราก็เลยแยกเฟซนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะน้องๆ หรือพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่คอสเพย์แล้วยังไม่แยกเฟซอะมันขึ้นอยู่ที่ความชอบส่วนตัวเนาะนี่เราอยากได้ลุคแบบเบาๆอะจะไม่ใช้เป็นพัฟก็แล้วกันจะใช้เป็นแปรงนะคะ วันนั้นที่เราแต่งคอสในสโกะจังนะคะ มีน้องคอมเมนต์เข้ามาว่าแบบว่าถ้ามองว่าการคอสเพย์เปลืองเงิน ผมควรคอสต่อหรือว่าเลิกคอสดีครับ เหมือนกับว่าเขาอาจจะชอบคอสเพย์แหละ ถ้าอ่านจากมุมมองของเพนะ เพมองว่าเขาอาจจะชอบคอสเพย์แต่ว่าแค่เขามองเฉยๆว่าวงการนี้มันเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยเพยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ในที่วงการนี้มันเสียเงิน เพราะว่าคอสเพย์อะคือการแต่งตัวเลียนแบบตัวละครใช่ปะแล้วพูดตรงๆนะคะ ก็คือมันคืองานอดิเรกที่ใช้เงินเป็นหลักค่ะ และเป็นงานอดิเรกที่เราต้องเสียเงินให้มันนะคะพยายามให้คอสเพย์ด้วยใจรักมากกว่าที่จะแบบว่าคอสเพย์เพื่อหวังเอาดังอะนึกออกไหมต่อไปมาไฮไลท์ดั้งค่ะ อันนี้เพจะไฮไลท์แบบค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ เพราะเพกลัวว่าตอนถ่ายรูปจะไม่เห็น แต่ก็คือจะบอกว่าสำหรับคนที่คิดว่าการคอสเพย์อ่ะมันคอสไปแล้วเสียเงินอ่ะเพก็บอกเลยนะคะว่าถ้าคุณไม่พร้อมหรือว่าคุณรู้สึกว่าคอสเพย์ไปแล้วไม่มีความสุขอะเพแนะนำให้เลิกนะ ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ค่ะว่าเราพักเราแค่พักในแบบจุดของเราเราโอเคแล้วเราค่อยกลับมาอะไรเงี้ยเพคอสเพราะว่าเพชอบตัวละครนั้นเพก็คอสมีโอกาสได้คอสเพก็คอสอะนึกออกปะคือถ้าเวลาคอสผู้ชายอะสามารถไฮไลท์เป็นแท่งแล้วก็ถึงคิ้วได้นะ มันจะได้ดูแบบดั้งมันโด่งแบบโด่งเลยอะแต่ว่าถ้าเวลาคอสผู้หญิงแล้วไฮไลท์อย่างเงี้ยแม่งบงนะคะ เพลองโดยส่วนตัวแล้วเพรู้สึกบงมากๆคนเราอะนะเธอ มันไม่มีใครฝืนเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองได้ตลอดเวลาเว้ย เพราะอย่างนั้นเรากรุณาสร้างความเป็นตัวเองออกมา เอาดึง character ของเราออกมาอะไรเงี้ย ไฮไลท์กรอบหน้าจ้าวันนี้ด้วยความที่นายอีบนะคะ เขาหน้าเรียวนะคะ เราก็จะไฮไลท์กรอบหน้านิดนึง อ้าวไม่ติดทีนะคะ เบอร์ 03 ในการไฮไลท์กรอบหน้ากันในวันนี้แล้วฉันจะบอกว่าหลังๆเนี้ยฉันแอบไปส่องผลงานน้องๆนะจ๊ะ ที่แบบว่าทำ channel แนวคอสเพย์อะฉันไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาจะเห็นหรือเปล่า ฉันติดตามดึงเพจจะเขียนตรงใต้ description นะคะว่าเพจใช้อะไรในการแต่งหน้าบ้างนะคะ เป็นบล็อกภูเขาไปเลยนะ แล้วก็เราจะทาให้สูงกว่าปกตินิดนึงนะคะเพชอบ palette นี้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้หยิบออกมาใช้บ่อยอะเพราะว่ามันเป็นสีแบบโทนส้มอะจะปรับเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะคะ ลงบริเวณหางตา นิดนึงของฉันก็ไม่เคยนิดนึง การแต่งคอสเพย์อะเพบอกก่อนนะคะว่าการแต่งคอสเพย์ส่วนใหญ่อะเวลาคนแต่งคอสเพย์อะเขาอะจะพยายามพัฒนาผลงานตัวเองจากการ makeup นะคะ เพราะว่าการ makeup อะเป็นอะไรที่ทำให้ผู้หญิงสวยขึ้นใช่ปะล่ะ มีบางคนก็ คิดว่าวงการคอสเพย์อะสามารถแบบว่าแต่ใส่ชุดใส่วิกแล้วแค่ แต่งหน้าในแอปพลิเคชันก็ได้เลยก็คือจบมันไม่ได้อย่างนั้นสิ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทุกคนก็คงแบบว่าเอา Photoshop ไปแต่งหน้าตัวเอง ต่อไปใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ จะลงตรงปลายหางตา แอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้มันผลิตมาถึงกระทั่งแบบว่าสามารถแต่ง makeup ลงบนหน้าตัวเองโล่งๆได้แล้วนะคะ แต่ว่าเพก็ยอมรับนะคะว่าถ้ากล้องบางคนไม่ดีแม่งก็ปลอมค่ะ เพแบบว่าไม่อยากจะให้มองว่าแบบว่าคอสเพย์คือแฟชั่น เพอยากให้มองด้วยความใจรักจริง ๆนะคะ หลายคนที่ไม่ได้เข้าวงการคอสเพย์เป็นบุคคลภายนอกเขาจะมองว่าแบบคอสเพย์อะคล้ายๆกับแฟชั่นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แฟชั่นนะนึกออกปะเพอยากให้ฝึก skill การแต่งหน้ามากกว่า เพราะว่าการแต่งหน้าคอสเพย์มันใกล้เคียงกับการแต่งหน้าทั่วไปก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนการแต่งหน้าทั่วไปเลยนะแอปพลิเคชันเป็นส่วนหนึ่งทำให้เราหน้าตาดีขึ้นค่ะทำให้ makeup เราชัดเจนขึ้น แต่ว่าไม่อยากให้พึ่งพาแอปพลิเคชันมากเกินไปค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ เวลามึงไปเจอกันตัวจริงนะคะมึงจำกันไม่ได้ค่ะ แค่ปกติมึงแต่งหน้ากันมึงก็จำกันไม่ได้แล้วนะคะ แต่ยิ่งเวลาแบบปรับจมูกปรับนงปรับหน้าให้ดูหน้าเรียวหน้าเล็ก ดูต่างจากตัวเองมากๆ ก็จำกันไม่ได้ค่ะ สุดท้ายจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นอีนางไม่ตรงปกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ สนับสนุนว่าถ้าใครจะมาคอสเพลย์ก็กรุณาแต่งหน้านะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันช่วยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ความพอใจของเธออยู่ดี เราแค่แนะนำเราไม่ได้บังคับเธอนะจ๊ะ วันนี้เราจะใช้คิ้วที่แบบฆ่าตัวเองมากก็คือโทนฟ้านะคะ แต่ว่า ถ้าโทนฟ้าเนี้ยมันจะออกแบบ glitter ใช่ปะเราไม่อยากได้ glitter ขนาดนั้นเราใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นี่สีสวยมาก มีหลายคน inbox หามาเยอะมากว่าอันนี้ซื้อจากไหนนะคะ อันนี้เราซื้อตามแบบไฮโซคอสเมติก เราจะใช้คิ้วจริงนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะดูโอเคกว่า ที่เราจะเขียนคิ้วใหม่แล้วกลัวเขียนไม่เท่ากันด้วยแหละ มันจะเป็นแบบว่าเป็นรอยปากนะคะ เป็นตุ๊กตารอยเอาในส่วนของคิ้วบางส่วนออกค่ะ สามารถใช้คอนซีลเลอร์แทนก็ได้นะคะ แต่เพยอยากให้มันดูเนียนนะคะ เขียนคิ้วออกมาได้งงมาก แล้วก็ปลายหางคิ้วจะใช้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ คอนซีลเลอร์ไม่ได้มีประโยชน์แค่กลบสิวนะคะ สามารถเก็บงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องพยายามเกลี่ยยังไงก็ได้ให้น้องเขานวลเนียนนะคะ แต่อันนี้คือเก็บงานนะแบบพวกแบบว่าที่มันเละๆออกมานะคะ ในส่วนของ undertone ปากนั้นเราจะพยายามทำให้ดูมีกิมมิคมากที่สุดนะคะ สีส้มนะคะ ลงปาก ไม่ต้องลงหนาค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเล่น เราจะใช้เป็นลิปตัวนี้นะคะ ลิปตัวนี้ใช้ไปวิไลบ่อยมาก อิจฉาคนที่เกิดมาปากใหญ่ๆมาก เพราะว่าเขาจะทาลิปง่ายมาก จะได้ประมาณนี้ เอ้ย มันดูดีขึ้นมานิดนึงแล้วเอ้ยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นตรงมุมปากของนายอิบ เราจะเขียนมุมปากให้มันดูแฟนตาซี หาของก่อน นี่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตอนแรกเราโง่อยู่ตั้งนานเว้ย เราเอากบเหลาอะที่เขาแถมให้อะมาเหลาเว้ย แล้วคือกบเหลาที่เขาแถมให้คือแบบสมปวกปุกปวกมากค่ะ คือสุดท้ายก็เลยต้องใช้เป็นกบเหลาที่เอาไว้เหลาดินสอตัวเองนะคะ คือเราจะเขียนเป็นเส้นอ่อนๆนะคะ จะไม่เขียนให้เส้นมันชัดเจนมาก นี่เป็นสิ่งที่เรานั่งคิดมานานมากว่าเราจะใช้กระดาษสีหรือว่าใช้อะไรดี แต่เราใช้อายแชโดว์กันนะคะ จะทำมันชัดเจนมากนะคะ แค่แบบพอรู้เรื่องเฉยๆตากันนะคะ อันนี้จะกรีดตานิดเดียว กรีดให้มันดูเหมือนแค่มีอะไรเฉยๆนะคะ เราอยากให้แบบว่าตาน้องเขาดูแบบแบ๊วๆสดใสสดใสอะไรเงี้ย กรีดตาให้คนตาที่สุดนะคะ เราจะไปดึงหน้านิดนึงนะคะ ตรงช่วงนี้ให้มันขึ้นมาหน่อย แล้วก็ใส่วิกกันค่ะ complete look แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้รู้สึกตัวละครนี้แต่งยากมากๆเลย ทั้ง makeup ทั้งชุดด้วย ก็แนะนำว่าถ้าใครจะแต่งตัวละครนี้ต้องหาเพื่อนมาช่วยแต่งนะ ไม่งั้นบงแน่ๆนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ See you later บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ